คุณแบบนิสัยแบบ
ใช่ นิสัยไม่ดีอ่ะ
นิสัยไม่โอเคอ่ะ
ไปกดโกรธทุกเพจในค่ายโตเกียว
ทุกเพจใช่
โตเกียวเด้เฉพาะโตเกียวเด้
นะครับ บ่รู้ผู้ข่อยไปขี่
ทั้งเพจทั้งเฟซบุ๊ก
ผู้ข่อยไปขี่ใส่ตัวเขาพ่อแม่มันเลยไหนบุนี่
โอ้โทษพี่น้อง ไม่แม่นกู
นะ
ไปนั่งไหลอยู่บ่หัวบ่หัวแม่มันบ่ได้
<laughs> เอาจริงๆนะครับไม่เข้าใจ นะว่าเราไปทำอะไรให้เขา
แคร์ไหมไม่แคร์ค่ะ
ไม่ได้แคร์
ไม่ได้แคร์ค่ะอย่าให้เห็นหน้าเจสซี่เลยนะเจสซี่หน้ามาเลยนะ
ชี้หน้าเลยใช่ไหม
ซี่หน้าเลย
ซี่หน้าเลยค่ะ
อย่าลืมกดลิงก์กดลิงก์ด้วย
ใช้อะไรซี่คะ
ใช้นิ้ว
อย่าลืมจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ข้างล่างนะ
ทุกเพจ
จิ้มลิงค่ะ
จิ้มลิงก์อ่ะ
เก่งคัก
โตเกียว EP 6อ่ะ
ยังไงแต่ตั้งเขามากวน ยังไง
ตั้งใจมากวน
เก่งคัก
มันมีแล้วมีเป็นร้อยเฟซด้วย
ตั้งแต่ ข้าง
อีเขาไม่ได้แค่ดอกแต่ว่าอย่านะอย่านะ
ออกมา ครับผม
อย่านะ
เนี่ยเห็นบอสังเกตบอ เพิ่นมาเหม็นผมปุ๊บมันสิมากดโกรธให้ปั๊บเลยดิ
สแปมมันดูเจอรายงานมันดู
เนี่ยไอ้บ้าเนี่ย
แต่ไอ้นี่บล็อกมันไปแล้ว
เอาสักทีนึง
ฉันก็บล็อกมันแล้ว
บล็อกมัน
มันกดโกรธทุกคน
มันมาเอามาใหม่มา
ก็มาใหม่บล็อกมันก็มาใหม่
ได้นะเดี๋ยวพอลงไหลนะผมจะไปจัดการมันแล้วผมจะโพสต์ประจานมันเลย นะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้หน้าตาโคตรปัดซบเลยนะ
เราไม่ได้บูลลี่แต่คุณอะทำตัวคุณเองทั้งนั้น
ใช่ คือเราไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณกรุณาอย่ามาเผือกตรงนี้ รักใครชอบใครก็ไปดูที่นู่นไม่ต้องมาเผือกที่ตรงนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณมาดูผมนะ ไม่แทนนี่ เห็นบ่ครับเป็นอย่างคือต้องไปกดโกรธเพิ่น โอ้ยสัมภเวสีอีหลีเนาะเห็นไหมใครมากดไลค์กดอะไรของผมเนี่ย จะแบบว่านี่แหละมากดโกรธเบิดเลย เพื่ออะไรเหวินดูข้อมูลที่มันมายังไงไอ้คนเนี้ย
เราว่างนะ เราว่างเราก็เลยแบบ
ขออนุญาตนะครับพี่น้อง
เขา
คื
มาตลอดอยู่แล้วครับ
อคุณ
นั่งว่างเด้
พวกแบบสุภาพกับคุณเป็นบ้าอะไรนะ ผมไปทำอะไรให้คุณวะ อะไรอย่างนั้นอะไรลูก
นานแล้วอันนี้ตั้งแต่เราคุยเข้ามาทำงานผมก็เห็นตั้งนานแล้ว
สร้างมันขามันบ้า แมนอยู่ผมก็คิดจังสั้นแหละพี่ ผมก็คิดว่ามันบ้าเลยผมเลยว่า บ่ได้หัวซ่านะ
ตั้งแต่มาทำงานก็เห็นแล้วเห็นมาตั้งแต่แรกๆแล้ว
หวนอุดรพัฒถิ่นไม่ไปสกลเหรอ
ไม่ได้ไปครับ
น้องหวนอยู่กับผมครับน้องหวนอยู่ที่นี่ หวนว่าพี่ น้องหวนนั่งอยู่ที่นี่นะครับนั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ
โอ้แถลงการยังอีกนี่ฮะ
นะครับ จะมากดโกรธ ก็ไม่เห็นเขา
หนาคือบาท
ดีจริงไม่เข้าใจค่ะอีหลี บ่เข้าใจเป็นหยังมากดโกรธเพื่ออีหยังเขาไปเฮ็ดอีหยังให้เล่าอันนี้
ระหว่างครับระหว่าง
งงไหม
งงอยู่ครับ
ธุระอะไร คุณเป็นใครด้วยซ้ำ ปล่อยมันคนแบบนี้น่าจะปรึกษาแพทย์ เนี่ยเห็นบ่ไม่เลยเห็นบ่นี่ เพิ่นบอกว่าน้องบิ๊ก พาคณะไปคอนเสิร์ต
แกรับ
แมนครับ
เรารับบ่ได้กับคำชมครับ
คนบ้าประจานคนบ้านะจ้า
แกรับไม่ได้กับคำชื่นชม
เอียงคนบ้าประจานคนบ้านะจ้า
ครับ
ผู้ข่อยก็บ้า ผู้เขียนก็บ้า เนาะ เห็นไปป่วนคู่ชินจังอยู่ คนเดียวกันเลยไปกดโกรธ
ครับถึงสุคนครับถึงสุคน
แถลงการ ไปแคปหน้ามันไว้ผมเห็นเลยครับผมแคปไปอยู่ผมเห็นอยู่ อย่าให้ค่าปล่อย แม่นครับอย่าไปให้ค่า ขี่หมูขี่ม้าขี่กาขี่นก นะครับ ให้ค่าไม่ได้หรอก นะ ให้ค่าอะไรอีหลีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กะยามันอย่างน้อย กะเบิงเฮ้าพี่หนุ่มอีหลี ผมก็คิดแต่ว่ามันเขามาเบิงนั่นแหละ
เอ้าคือค้าง
ข้างนะ
ไล่ค้างไม่ค้างเหรอเออไม่ค้างไม่ค้าง
บอก
เห็นไหมเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า ก็ยังโดนโกรธเลย เราบอกมาข้ามส้มเหรอเรามาข้ามด่า
แม่นบอก
<laughs> ใครที่ชมอะไรมาแกจะโกรธหมดเลย
จริง
แกไม่ชอบคำชม
นี่คือยังอาทิตย์เรียกว่าเพิ่นว่ารักโตเกียวทุกคนจ้านี่จังหน่อยก็มีโกรธเห็นมาเห็นว่านี่
เห็นไหมโกรธแล้วนี่
ไม่ต้องให้ค่ามัน
อืม
ปุ๊บเนี่ยมันก็สิปึ้งขึ้นมาเลยว่ะ แม่งบ้าว่ะ
มันเราพิมพ์บ่เป็น
เชด
อืม
ใครนี่ ใครวะเนี่ย เข้าเซตงานพรุ่งนี้แมนบอ ใครวะ พี่อามบอกว่า <laughs> เห็นว่าเป็นกำลังใจให้นะคะเห็นว่าไม่ก็โกรธอีกแล้ว พี่น้อง
เราบ่มักคำส้มครับ
ถ้า มันดูโกรธให้มันโกรธคักๆเข้ากับพิมพ์มาหลายๆ พิมพ์มาหลายๆให้มันเหลือใจตายโหลดนี่ มันชื่อยังก่อน อะไรนะ ให้มันเหลือใจตายโหลดเขียนมาหลายๆ
จักครับจำ
เขียนมาหลายๆ ให้มันไปไล่เขียนไล่กดคักๆให้มันเหลือใจตายพี่น้อง ปานเขาไปขี่ใส่หัวพ่อหัวแม่มันจะหนีเอ้ย เนาะ อุ้ย คนหญิงมาปฏิปโทษพ่อแถมมันคือคนแถวะ เขียนมาหลายๆพี่น้องให้มันมากดโกรธคักๆเบิ่งดูคอยอยากเขียนอยู่ไอ้นี่มันจะมาอีกแล้วนะไม่อีกแล้วนะ มึงกดให้ท่านนะ กูจะรอดู <laughs> มึงกดให้ท่านนะเว้ย FC หลายด้วยเว้ยโตเกียวมิวสิกอ่ะ
เป็นท่าน
เนี่ยคือเห็นผู้เดียว กดได้หลายนี่ตี
กดบ่ทัน
โอ้ยกระจอก
เอกพิมพ์ยังพิมพ์บ่ทันอยู่
เอ้ยกระจอกคือสิเฒ่าจนน้ำเหงือแล้วเนาะ คือสิเฒ่าจนงำเหงียกแล้วเนาะจนไปบ่ปิ่นมาบ่ปิ่นอันนี้บ่ปิ่นแล้วไปทีเหนียว เอา <laughs> เอาแม่นี่มีแต่ FC ข่อยพิมพ์มาคักเอาแม่กดมันทันไหมบัดนี้ กดแม่เห็นบ่นี่
กดบ่ทันครับ
เห็นไหมรวมพลัง FC โตเกียวเห็นไหมกดให้มันทันนะเว้ยไอหมาเอ้ย
กดบ่
เฮ้ยอายเพื่อนเฮ้ยกดแม่
กดบ่ทัน
กดมาเร็วดิ นี่อายเพื่อนนี่อุ้ยบางเนี่ยนี่แต่พันย่องโตเกียวมิวสิกนี่ เฮ้ยมึงไม่อายเหรอวะอีแก่ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เอาหายเสยเว้ยเฮ้ยคือว่ามากดไปนี่
กดบ่ทันครับผมเครื่องค้าง
โอ้ยไอ้เย็ดแม่
กดบ่ทันเครื่องค้างครับผมมือหงิกละ
หายไปเลยบางเดียว
มือหงิกละ
กระจอกอ่ะ กระจอก
มาไหลมาคนเดียว
อะไรว่ามา
ค่าแก๊ส
เท่าไหร่
หมื่น
หมื่นเท่าไหร่
11,000
11,000ให้น้องเขียนนั่นอย่าลืมให้น้องออกกันให้เด้อ
แก๊สทอดแคบหมูเนี่ยเดือนหนึงเดือนละหมื่น
บ่เหลียวอาทิตย์ไอ้สามมื้อ
อาทิตย์ละหมื่น สามหมื่นหมื่นหนึ่ง
แม่น
ป้าต้นทุนไหม
เอาเขียนใส่บิลมาให้แน่
หมื่นเท่าไหร่
แก๊ส10,000ใช้ได้ 3 วัน
หมื่นเท่าไหร่
10,000เท่าไหร่ค่ะ 10,113 บาท
นี่วะ ไปโอนให้ก่อนวะ
ไม่มีครับ
ใส่จนเวิร์ดแล้ววะ
<laughs> ไม่มีครับเบิดแล้วครับ
อันเอาเบอร์น้องไว้เลยเดี๋ยวโอนแล้วสิโทรบอกน้อง นั่นหายไปเลยเบิ่งเงา
อืม
เบิ่งที่กระจอกว่าเป็นไหนล่ะ โทดูพลัง FC โตเกียวเราดูพลังพี่ๆแม่ๆทุกคนเห็นไหมเขาร่วมด้วยช่วยกันเห็นไหมครับในที่สุดเห็บหมามันก็รุดพี่น้องเห็นบ่ เห็บหมามันไปแล้ว